ก่อนหน้านั้นเราเคยนำเสนอจอมปลวกที่รูปร่างรูปทรงแปลกๆทั้งเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็ดีนะทั้งเป็นรูปพญานาคก็ดี
อา ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นจอมปลวกที่ขึ้นมาลักษณะเหมือนไอ้ไข่
เออ
เออจะเหมือนจริงหรือเปล่าเนี่ยไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยแหละพี่แบงค์เป็นกรณีที่ผู้ใช้
เออ
Facebook เขาแชร์รูปจอมปลวกที่มีผมจุกคล้ายกุมารไอ้ไข่กลายเป็นที่ฮือฮาเลย
ครับ
ทีนี้พอมันเป็นข่าวขึ้นมาผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปภายในป่าโคกกลันนะคะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พอไปถึงก็พบเนี่ยแหละชาวบ้านเนี่ย
โอ้โฮ
นำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้
ครับ
โดยจอมปลวกที่เห็นเนี่ยสูงประมาณหนึ่งเมตรลักษณะคล้ายคนเลยจริงๆ
อา เออ
คือมีส่วนลำตัว ดูมีใบหน้า มีปาก มีจมูก มีตา แล้วก็ผมจุกอย่างชัดเจน
ครับ
ชาวบ้านบางคนเนี่ยบอกว่าเหมือนด้านข้างเนี่ยนะ เหมือนอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านลำดวน ซึ่งมรณภาพไปเมื่อ
อืม
สิบห้า ปีที่แล้ว และวันนี้วันที่ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยก็ตรงกับวันครบรอบวันมรณภาพ สิบห้า ปีพอดีเลย
โอ้โฮ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะบริเวณโคนต้นไม้ห่างออกไปอีกประมาณ สาม เมตร ก็พบว่ามีจอมปลวกเล็กกำลังก่อสร้างขึ้นมาคล้ายกับเจดีย์ด้วย
ครับ
และที่บนต้นไม้ก็พบปลวกกำลังสร้างรังทางเดิน คือเขาบอกว่ามองไปมองมาเนี่ยเห็นเป็นเลขนี่ไง
อา
เห็นเป็นเลขค่อนข้างชัดเลย
อ๋อ เหมือนมันไปเกาะกันแบบนี้เลยนะ
ใช่ คือบางคนก็มองว่าเป็น
ครับ
สี่หนึ่ง บางคนก็มองว่าเป็น สี่สอง ก็แล้วแต่คนมองเนาะ
เออ
โดยคุณเตยพดุงชาติเป็นผู้พบเห็นจอมปลวกก็เล่าว่าตนเข้าไปเข้าป่าหาเห็ดก็พบจอมปลวกดังกล่าว
ครับ
มาตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แล้ว
โอ้โฮ
เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเหมือนไอ้ไข่มากกว่านี้อีก
อ้าวเหรอ
เออแต่ว่าตอนนี้มีคนลูบคลำก็ทำให้ร่องรอยความเด่นชัดเนี่ยคือมันจางลงใช่
อ๋อ คงจะสึกนะเออ
แต่ยืนยันเขายืนยันแบบนี้นะคะว่าเป็นของจริงไม่มีใครมาแกะสลักไว้ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เพิ่งรู้ก็เลยเดินทางพากันมากราบไหว้ตลอดทั้งวันคือหลายคนก็สงสัยเอ๊ะมีคนมาแกะสลักไว้หรือเปล่า
ครับ
แต่ชาวบ้านเขาก็ยืนยันนะว่าเป็นของจริงแบบนี้
แล้ววันก่อนก็เคยเห็นเหมือนกันนะ ชาวบ้านที่เป็นเหมือนแบบร่างทรงอะไรเงี้ยบอกว่าเหมือนกุมารเนี่ยเข้าสิงร่างบอกเลขเหมือนกันนะ
ค่ะ โอ้ อ๋อเหรอโอ้
เออนั่นน่ะสิอ่ะก็ขอให้ถูกนะฮะรางวัลด้วยกันก็แล้วกันนะครับโชคดีนะครับ
อ่าขอให้โชคดีแล้วกัน
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ